ผู้บริหารท่าบกท่านาแล้งสปป.ลาว ชงไทยครับให้เปิดด่านหนองคายช่วงกลางคืน เพื่อรับโครงการเวียงจันทน์โลจิสติกส์พาร์คศูนย์กลางเชื่อมโยงการขนส่งของอาเซียน แก้ปัญหาคอขวด ลดความแออัดของด่าน ช่วยส่งเสริมศักยภาพขนส่งสินค้าจากแหลมฉบังไปจีนได้เพิ่มขึ้น และลดต้นทุนได้ 50% แหล่งข่าวจากฐานเศรษฐกิจได้มีโอกาสได้ไปเยือนสปป.ลาว ร่วมกับคณะสื่อมวลชนของสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย เพื่อศึกษาดูงานโครงการเวียงจันทน์โลจิสติกส์พาร์คที่ปัจจุบันกำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงการขนส่งของอาเซียนและของโลก ท่านสาครพิลางาม ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าบกท่านาแล้ง ผู้พัฒนาโครงการ VLP เปิดเผยครับ ว่าท่าบกท่านาแล้งของสปป.ลาว ได้รับมาตรฐานสากลการค้าโลก ด้วยระบบที่ทันสมัยที่จัดเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์เชื่อมโยงทางเศรษฐกิจการขนส่งทั้งอาเซียนและโลก ซึ่งท่าบกท่านาแล้งโลจิสติกส์พาร์คเป็นความภูมิใจของสปป.ลาว เพราะสปป.ลาวลงทุนเอง 100% ครับ โดยมีทั้ง 1. สถานีและเส้นทางรถไฟ 2. ท่าบก 3. ศูนย์คัดแยกสากล 4. ด่านศุลกากรในพื้นที่กว่า 382 เฮกตาร์ หรือกว่า 2.3 พันไร่ ที่เป็นเครือข่ายกับต่างประเทศ มีการอำนวยความสะดวกในระดับสูงสุด ท่าบกสามารถรองรับรถบรรทุกคอนเทนเนอร์ได้สูงสุด 3,000 คันต่อวัน ปัจจุบันมีเข้ามาแล้วสูงสุด 1,000 คัน ส่วนโบกี้รถไฟก็ใช้เวลาในการตรวจสอบเพียง 2 นาทีต่อ 1 โบกี้ เพียงแค่สแกน QR Code เท่านั้น ผู้ประกอบการไทยยินดีมากกับท่าบกของสปป.ลาว เพราะช่วยลดต้นทุนจากไทยไปจีนได้อย่างมาก และลดต้นทุนการข้ามแดนกว่า 40% และค่าไฟฟ้าในการแช่อาหารสดที่ถูกกว่าไทย 50% ถ้าเป็นไปได้อยากเสนอให้ไทยเปิดด่านชายแดนตอนกลางคืน เพิ่มศักยภาพของท่าบก และเป็นโอกาสในการลดต้นทุนขนส่งของฝั่งไทยอีกด้วย ด้านท่านนายเวียงคอนสิทธิไซผู้อำนวยการใหญ่บริษัทสิทธิโลจิสติกส์ลาว ได้กล่าวครับว่าทางสปป.ลาวต้องการให้ไทยเปิดด่านที่หนองคายในช่วงกลางคืน เนื่องจากช่วงเช้าการขนส่งสาธารณะและส่วนบุคคลจะมีปริมาณรถ 400-500 คัน มีความแออัดมาก เป็นคอขวดบนสะพานมิตรภาพทำให้การขนส่งสินค้ามายังท่าบกไม่เต็มศักยภาพ จึงได้ขอเสนอว่า 1. ให้ช่วงเช้าเป็นการบริการผู้โดยสาร 2. ช่วงเย็นและช่วง 22 นาฬิกาถึงตี 5 เป็นการขนส่งสินค้าเพื่อลดความแออัดของด่าน และสามารถเพิ่มศักยภาพในการขนส่งสินค้าที่รถไฟเพิ่ม และได้จำนวนคอนเทนเนอร์มาถึง 400-500 ตู้ ข้อเสนอนี้มีการบูรณาการร่วมกันแล้วระหว่างภาครัฐและเอกชน ซึ่งมีการปรึกษาหารือกับศุลกากรหนองคาย การรถไฟแห่งประเทศไทยแล้ว แต่ทั้งนี้ครับยังต้องรอการตัดสินใจบนพื้นฐานของความมั่นคงของประเทศไทย ทางด้านท่านเวียนคอนกล่าวอีกครับว่าสปป.ลาวตั้งเป้าเป็นท่าบกของอาเซียนเป็นจุดบริการขนส่งสินค้าสามารถส่งสินค้าสดจากแหลมฉบังของไทยผ่านสปป.ลาวไปยังคุนหมิงของจีนภายใน 20 ชั่วโมงซึ่งจะช่วยให้สินค้าสดและใหม่เพิ่มมูลค่าสินค้าเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการนอกจากนี้ค่าไฟที่สปป.ลาวถูกกว่าไทย 50% จะช่วยลดต้นทุนค่าไฟในการแช่แข็งได้อีก 50% ต้นทุนลดกำไรก็จะเพิ่มขึ้นอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจออนไลน์